มาครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับเกมตกปลานะ วันนี้ผมก็จะไปเดินแล้วก็ตกปลาครับแล้วก็ไม่ต้องไปขับเรือละ ไอเรือที่ผมขับนี่คือมันต้องไปเช่าเรือนะ วันสองวันอะไรงี้ แต่เราก็เดินได้นะ สมมติว่าถ้าผมเดินเราก็จะไปกลางทะเลสาบพวกนี้ไม่ได้ครับ แล้วก็ จะตกได้แต่ขอบๆนะ แต่มันก็มีปลาอยู่ นี่ จะมาลองตกแถวนี้เลย วันนี้ผมก็ได้นี่มาครับ ได้เบ็ดตกปลาอันใหม่นะ นี่ ตอนแรกเราก็มี2ไง ตอนนี้ก็เพิ่มอีก1 และผมก็เพิ่งรู้ครับว่ามันก็วางที่พื้นได้นะ เดี๋ยวมารอดู ก็ปรับสายแป๊บนึง แล้วก็ โยนไป นี่ แล้วก็มาตั้งตรงนี้เลยครับ ดูดิ นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย โคตรเฟี้ยว ผมเพิ่งรู้ แบบนี้ผมว่าเราก็น่าจะตกไวขึ้นนะ นี่ เอาไป แล้วก็ตกเลยก็มานั่งรอครับ นี่ไง อันที่2 แล้วก็เฝ้าอย่างนี้ได้นะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่ง นี่ก็แบบนี้ครับ นี่ไง มา ตอนนี้ผมก็อยู่เลเวล8นะ ถ้าเลเวลมันอัพแล้วก็สามารถไปซื้อของดีๆ แล้วก็จะได้ไปตกปลาดีๆ แต่ก็ตอนนี้ก็เลเวล8แล้วก็ได้แค่นี้เนี่ย แต่ถือว่ายังดี มา อันนี้เราก็ตกไปแล้วก็ดึงมา ง่ายๆ เฮ้ย มันไม่ขยับว่ะ ใช่ปะ นี่ ดูดิ เอาว่ะ วันนี้ผมต้องได้ปลาครับ เราจะเอาหลายตัวเลยวันนี้เนี่ย แล้วก็จะไปขาย เราก็ดูไปนะ บอกเลยว่าไวแน่ครับ เฮ้ย ได้ปลาปะ ดูดิ ผมว่าได้มา เอ้า หยิบผิดอัน โอ้โห แล้วปลาไม่ติดวะ เอาต่อ เดี๋ยวก็ต้องได้มาครับ วันนี้ผมจะเอาสัก30ตัวปลาเนี่ย นี่ อันนี้มันก็มีในกระเป๋าก็2ตัวเลยนะ แล้วก็ขาดอีก28ตัว เดี๋ยวผมตกมาแล้วก็จะไปขายครับ แล้วก็จะได้เหรียญมาก็ เอาไว้ไปซื้อของเนี่ย เกมนี้มันก็ต้องซื้อพวกอาหารแล้วก็หลายอย่างเลยครับ เฮ้ย ได้ปะ เมื่อกี้เหมือนติดนะ ค่อยๆ มันติดเปล่าวะแต่ก็ไม่ขยับเลย ผมว่าไม่น่ามีนะ โอ้โหแล้วดูดิ อันนี้มันจมดินเลย มาเอาใหม่ วันนี้บอกเลยว่ายืนยาวๆ แล้วก็ไม่ได้ไปไหนละ เฮ้ยได้เลยว่าสวย เอาดิ โห ถ้าปลาติดมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับโอ้โห และมันก็จะมีหลอดเขียวๆข้างล่างนะ แล้วก็ต้องคุมด้วยครับ โอเคตัวนี้ก็ได้อยู่ ได้มา เอาว่าไอ้นี่ก็ใหญ่อยู่ดูดิ นี่ไงปลาตัวแรกของเรา เก็บมา แล้วก็ตกต่อนะ เอาไป นี่ไง บอกเลยว่าบรรยากาศโคตรดีเฮ้ย ตรงนี้ได้ปะ ผมเห็นน้ำกระเด็นนี่คือเราก็รีบยกเลยนะ ไป ผมคนเดียวครับแต่เราก็มีคันเบ็ดก็หลายอันอยู่ก็ มันก็ไวหน่อย ดูดิโอ้โห อันนี้ก็กิน แล้วผมจะยกยังไงไม่ได้ทีเดียว อันนี้ไม่มีนะ แล้วก็ วางไว้ที่เดิม เฮ้ย ได้ปะ เมื่อกี้หลอดเขียวขึ้นเยอะนี่ไงได้มาแล้ว โอ้โห โอเค แล้วก็ตัวเท่านี้เองเนี่ยไม่ได้ใหญ่มาก วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้พวกปลาใหญ่เปล่านะ รอดูครับถ้าผมได้ปลาใหญ่อะไรก็ไปขายมันก็จะได้ตังค์เยอะครับ แต่พวกปลาเล็กๆก็ไม่เท่าไหร่ มันก็ได้ง่ายนะ แต่ปลาใหญ่นี่อย่างยากเลยกว่าจะได้ และพอมันติดแล้วก็ต้องแบบสู้กับมันด้วยนะ แล้วก็ต้องมีแรงดึง เฮ้ย ตรงนี้มันกินแล้วว่ะ ดูดิ เมื่อกี้มันจมไปอยู่นะ อันนี้ก็พอมีปลาอยู่นะ มารอดูสักพักหนึ่งครับถ้ามันไม่กินแล้วก็ย้ายที่เฮ้ย ตรงนี้กินปะ ต้องเอาหน่อยแล้วนี่ไง ได้มา โอเค และตัวเท่านี้แล้วก็ยกง่ายครับโอ้โห อันนี้ก็ใหญ่อยู่นะ เอาวะ ใช้ได้ดูดิผมเริ่มแบบตกปลาไวขึ้นครับเพราะว่า เพิ่งมารู้ว่ามันวางที่พื้นได้นะ ไม่งั้นผมก็จะตกทีละรอบครับมันก็จะเสียเวลาเอา กว่าจะได้ปลานะแล้วก็ต้องถือตลอดเลย เดี๋ยวมาลองหาที่ดู แล้วก็จะย้ายที่ตกเลย นี่แล้วเลขในแมปนี่คือมันก็เป็นความลึกนะ ตรงนี้ก็ น่าจะ 2.5 เมตรปะผมไม่แน่ใจวะ งั้นเราก็ปรับสาย เอาประมาณนี้ แล้วก็ ลองดู เราจะได้ปลาดีๆมา นี่ โอเค ตอนนี้อยากได้พวกคันเบ็ดดีๆว่ะ ที่ผมใช้อยู่มันก็ของราคาถูกนะแล้วก็เป็นของแจกด้วยครับ แล้วก็เลยต้องมาตกปลาใหญ่ๆแล้วก็ไปซื้อพวกของดีๆเนี่ย จะได้ไปตกปลาใหญ่สักที ไม่งั้นก็จะได้แต่พวกปลาเล็กๆครับมันก็ติดยากเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้เห็นขยับนี่ไงจมแล้ว เมื่อกี้ยกขึ้นมาเอาว่ะ ติดแล้ว โอเค อันนี้ปลาอะไรวะเนี่ย ได้อยู่เก็บมา ไปต่อ ยาวๆครับวันนี้ผมอยากได้สัก30ตัวเนี่ย แล้วก็ตกมายาวๆเดี๋ยวได้มาแล้วก็ไปขายแล้วก็จะได้เหรียญมา เฮ้ยเอาว่ะ รอบนี้ติดเว้ย นี่ไง เอาเว้ยได้อยู่ เริ่มได้มาว่ะปลา แสดงว่าแถวนี้ก็จะมีพวกปลาเยอะหน่อยนะแล้วก็ได้ง่ายมาครับ แป๊บเดียวก็ได้เลยเนี่ย ไปต่อ เฮ้ย มันกินแล้วว่ะ มาเริ่มขยับแล้วนะดูดิ เอาเว้ย อย่างนี้ต้องตัวใหญ่แล้ว เก็บมา โอ้โห เอา โอ้โห ตัวเล็กนิดเดียว นึกว่าจะใหญ่ เมื่อกี้เห็นหนักๆนะ ถ้าเป็นพวกปลาตัวใหญ่มันก็จะยกยากขึ้นครับมันก็จะหนักอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะยกไม่ค่อยขึ้นจากน้ำ เอามา นี่เห็นขยับอยู่นะ นี่ เฮ้ย จมแล้ว ใช่ปะ นี่จบแล้วว่ะ แล้วก็ดึงมา ได้มาแล้ว แล้วก็ปลานี้ต่อเทนส์ปลาอะไรไม่รู้เนี่ย มาเก็บใส่กระเป๋า ตอนนี้ปลาอะไรก็ได้ครับเราก็ขายได้หมดนะเฮ้ย อันนี้มากินปะ โอ้โหไม่มี เมื่อกี้เห็นน้ำขยับอยู่นะ โอเคแล้วก็มาขยับฝั่งแล้วกัน อยู่ฝั่งนี้ นี่ ยาวๆครับตอนนี้ก็ได้มา9ตัวละ อีกไม่นานครับอีกแค่21ตัวจะขนาดไหนกันเชียว ตอนนี้ขอแค่แบบได้ปลาตัวใหญ่ก็พอนะมันก็ราคาแพงเนี่ย ไม่งั้นก็ได้ปลาตัวเล็กหลายตัวมันก็รวมๆกันมันก็ไม่เท่าไหร่นะถ้าเป็นแบบตัวใหญ่ทีเดียวมันก็หลายเหรียญอยู่ เดี๋ยวมาลองดูตอนขายเอ้าเลยติดเฉยเลย เอาไว้ มาแล้วดูดิ นี่โหไอ้นี่ใหญ่อยู่นะ เอาว่ะ EXP 145เก็บมา สวย อันนี้ล่ะ เดี๋ยวก็จะมี ยาวๆครับ ที่ผมว่าต้องมีได้พวกปลาใหญ่เนี่ย นี่ถ้าผมไม่ได้ปลาใหญ่แล้วก็ต้องไปเปลี่ยนพวกคันเบ็ดนะ ตอนนี้เก็บเงินอย่างเดียวพอเงินก็มีน้อยเนี่ย ตอนนี้ผมเปลี่ยนเหยื่อใหม่ละ เฮ้ย อันนี้แวบแวบ เอา ติดปะโอเคติดอยู่ นึกว่าจะไม่ติดละนี่ Chinese Sleeper ปลาอะไรเนี่ย เก็บมาน่าจะมีราคาอยู่ ถ้าปลาแบบพวกแปลกหน้าอะไรอย่างงี้ที่ผมไม่เคยเห็นก็น่าจะแพงนะเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ไง ค่อยๆ เฮ้ยโอ้โหเอาว่ะ ได้มาพอดีสวย แต่ว่า เมื่อกี้ขยับแวบๆกินปะ ได้อยู่ นี่ ไอปลานี่ตัวเล็กไปหน่อย แต่ก็จะแพงอยู่นะ ไปต่อครับ เฮ้ย โอ้โหนึกว่าจะติดมาเลยนะ นี่ไง ป่ะผมว่าเราก็ไปขายดีกว่านะตอนนี้ผมก็ได้มาหลายตัวแล้ว เดี๋ยวมาดูกันครับว่าที่ผมตกปลาวันนี้เนี่ยเราจะได้กี่เหรียญกัน มา แต่ก็น่าจะได้หลายตังค์อยู่มันก็มีได้แบบพวกปลาใหญ่อยู่นะ ผสมกันไปครับปลาใหญ่ปลาเล็ก เดี๋ยวไปลองขายกันมันก็มีร้านค้าอยู่แล้วตกได้แล้วก็ไปขาย มา ตอนนี้ที่ผมอยากซื้อเบ็ดมันก็ไอ้นี่ครับ มันราคา100 กว่าเหรียญนะเกือบ200 เหรียญครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมีไม่กี่เหรียญเองเนี่ย เดี๋ยวไปลองขายดูว่าผมจะได้กี่เหรียญ นี่มันก็ขายตรงนี้นะ มาดูครับปลาผม30 ตัว นี่ไงปลาที่ได้วันนี้แล้วดูดิโอ้โหราคาแต่ละตัวมีไม่ถึงเหรียญนะ 0.3 เลยเนี่ยแล้วก็จะมีปลาแพงด้วยอันนี้แพงอยู่3 เหรียญ นี่อันนี้2 เหรียญกว่า แต่ละตัวนี่โคตรถูกเลย อันนี้เหรียญหนึ่ง ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวมาลองดูครับ ทั้งหมดนี่โอ้โหได้14 เหรียญว่ะ แล้วเงินผมก็มี26 เหรียญตอนนี้ก็เป็น41นะ แค่นี้เองแล้วผมจะซื้อคันเบ็ดมันก็เกือบ200เลย โอ้โห ยาวๆงานนี้ เอาขนมปังก่อนแล้วกันวันนี้หิว ไม่ได้กินอาหารเลยเนี่ย มา แล้วก็กินไป เดี๋ยวไปกลับบ้านครับเพราะว่า มันจะมีเห็นหลอดไอ้นี่ปะ ไอ้หลอดซ้ายล่างเนี่ยมันก็จะมีแถบสีเหลืองเนี่ยแล้วก็ต้องเข้าบ้านนะ เดี๋ยวมันก็จะเพิ่มขึ้นครับเพราะว่าผมออกบ้านนานละ ไปเข้าบ้านก่อนแล้วกัน มันก็จะมีพวกหลอดพลังงานอาหารแล้วก็เลือดอะไรอย่างงี้มั้ง ผมไม่แน่ใจ นี่แต่ว่าอันล่างสุดมันก็ต้องอยู่ในบ้านแล้วก็มาเปิดเตาไฟไอ้เตาผิงเนี่ย แล้วก็อยู่ในบ้านเราละ นี่มันก็จะเพิ่มขึ้นนะเดี๋ยวปล่อยให้มันเป็นสีเขียวครับไม่ก็เต็มหลอดเลย แล้วเราก็ค่อยไปหาปลาต่อ ตอนนี้ผมมี40 เหรียญ ไม่รู้ว่าจะเอาทำอะไรได้บ้างเนี่ย นี่และเกมนี้มันก็มี skill ด้วยครับสมมติว่าผมขึ้นเลเวลอะไรก็มา up ได้นะ เราก็จะตกปลาเก่งขึ้น นี่ มาเดี๋ยวผมจะมาให้ดู map ครับว่า map เกมนี้มันมี map อะไรบ้างนะ บอกเลยว่าหลาย map เลยที่ตกปลาเนี่ย ส่วน skill ก็ตามนี้เลย มาดู นี่ อันนี้มันเปิดตอนเลเวล12นะมันจะได้ map นี้ ซื้อไป7 เหรียญกว่าเอง แบบนี้ก็เลเวล12นะ นี่สวยอยู่ อันนี้ก็รอ level up อย่างเดียวก็จะได้เปลี่ยนที่ละ แล้วก็ตกมาแต่ที่เดิมเลยเนี่ย อันนี้เลเวล16สวย น่าลองว่ะ อันนี้18นี่ อันนี้20ครับ อันนี้22โหอันนี้สวยว่ะ ภาพโคตรสวยเลย อยากลองว่ะ แล้วก็เลเวลอีกเยอะ อันนี้24 26นี่ อันนี้27ดูดิ มันมีหลายที่เลยนะ28นี่ โคตรสวย แล้วก็จะได้ไปแบบตกหลายที่หน่อย ผมตกมาแต่ที่เดิมเลยเนี่ย เล่นมา 2-3 วัน อันนี้คือน่าจะออกทะเลครับดูดิ เอาเรื่อง แล้วน่าจะขี่เรืออะไรก็ไปตกกลางทะเลอะไรงี้ ผมบอกเลยว่าตัวนี้ตัวใหญ่แน่ ดูดิ ไอ้หลอดข้างล่างเนี่ย มันจะเต็มหลอดเลย อย่างหนักเลยครับ เราจะให้มันเกินหลอดไม่ได้นะ ค่อยๆ โห รอดูว่าเป็นปลาอะไรกัน ทำไมมันหนักขนาดนี้ แล้วคันเบ็ดเราก็ของแจกนะ ยกไหวไหม เอ้า ตัวแค่นี้เองเหรอ แล้วว่ามันใหญ่วะ เอาดูดิ ปึ๊บ โอ้โห ใหญ่อยู่นะ อันนี้1 โลกว่า ปลาอะไรเนี่ย แต่ก็แพงอยู่ดูดิ EXP นี่ขึ้นมา700เลย ปลานี้ก็น่าจะมีค่าอยู่ เอาเรื่องได้มา ตอนนี้ผมอยู่เลเวล9แล้ว มาแต่ก็วันนี้ครับก็แค่นี้แล้วกันนะสำหรับเกมตกปลาแล้วก็มาเล่นแก้เหงาครับ แต่ก็ชิลดีแบบเล่นไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ตกปลาอย่างเดียวจะได้หรือไม่ได้ก็ช่างมันครับ เดี๋ยววันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายครับไปละ ตอนนี้ปลาติดอะไรตอนนี้เนี่ย